Civic Dimension รถยอดฮิตในตำนานนะครับของสาย H Honda นั่นเอง คันนี้รถน้องเศษจากทุ่งสงเอามาทำ restore เพื่อทำเก็บแบบสะสมแล้วอะนะ ก็ step นี้เป็น step ของการพ่นกันสนิมช่วงล่างนะครับ ก่อนหน้านี้น้องเศษก็ไปเอารถขับลงมาจากกรุงเทพเลย เพราะว่าไปเซ็ตเรื่องของเครื่องกับช่วงล่างไว้เรียบร้อย ตอนนี้เครื่องฟิตเปรียะช่วงล่างแน่นเปรียะเอามาจัดการพ่นกันสนิมกันก่อนนะครับ สังเกตไหมครับ เราล้างช่วงล่างเนี่ยก็จะมีคราบของน้ำยาความมันต่างๆ นานาที่มันเคยถูกฉีดถูกพ่นที่ช่วงล่างรถใต้พื้นรถไว้นะครับ คันนี้เคยพ่นกันสนิมมาบ้างแล้วถ้าดูจากเนื้อพื้นผิวนะครับ แต่ว่าโดยรวมไม่มีผุเลยนะ พูดจริงๆว่าตระกูล H เนี่ยหาสภาพพื้นสวยๆแบบนี้ยากมาก ดังนั้นน้องเศษคิดไม่ผิดครับที่จัดการเอามาปกป้องอีกรอบหนึ่ง เราก็จัด ที โอ เอ ชินโตะสูตรอะคริลิกพ่นไปเลย เพื่อปกป้องนะครับ ให้ช่วงล่างมีความแข็งแรง ไหนๆก็จะทำเก็บจะทำ restore อยู่แล้ว ก็จัดให้แบบงามๆเลย ของตรงของแต่งพวกโช้คสปริงอะไรที่น้องใส่มากันโครงกันโครงเนี่ยก็หุ้มให้นะครับ จะได้สวยๆแบบโชว์ของแต่งไปด้วยนะครับ หลังจากนี้น้องเศษบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำภายในเรื่องของหุ้มบงหุ้มเบาะแต่งภายในอีกนิดหน่อย มีผ่าสลูปอีกนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเก็บงานสีนิดหน่อย แล้วก็จะเอามาให้เราทำสปาภายในแล้วก็เคลือบแก้วอ่ะแต่วันนี้จัดไปงานแรกประเดิมกันก่อนนะครับ ก็คือการพ่นกันสนิม หลังจากล้างเรียบร้อยนะครับ เป่าแห้งเรียบร้อยนะครับ จุดที่มันมีสนิมเราก็ขัดให้นะครับ แล้วก็ตรวจสภาพพื้นผิวกันอีกทีนึง เมื่อสภาพพื้นผิวเรียบร้อยดีก็พ่นครับ พ่นออกมาแล้วจะได้มิติมาเป็นแบบนี้ อ่าดำแววนะครับ ก็จะเป็นดำแววนะครับ ไม่มีแบบใสนะที่ร้านลูกค้าบางรายถามมาว่ามีแบบใสไหมบอกเลยว่าไม่มี เพราะแบบใสเคยพ่นมาตอนแรกๆแล้วนะครับ แล้วลูกค้าถามว่าพ่นแล้วเหรอ ก็มันใสไงครับ พอพ่นไปแล้วลูกค้าก็งงอีกนึกว่าไม่ได้พ่น ฉะนั้นแบบนี้คลาสสิกสุดครับดำแววแต่ไม่หนาต้องบอกก่อนว่าไม่หนานะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ถ้าเกิดริ้วรอยขูดขีดอะไรใต้ตัวรถเราจะเห็นแผลทันที แล้วการดูแลการซ่อมแซมนะครับทำได้ง่ายนะครับ เพราะเป็นแบบบางกระชับจับเนื้อเหล็กนะครับ ส่วนอะคริลิกที่น้องเศษเลือกไว้ก็เป็นตัวท็อปนะครับ ได้เรื่องความแข็งทนน้ำแรงทนความร้อนได้ด้วย แต่อันนี้พวกท่อแต่งของแต่งไม่ได้พ่นนะ ก็อยากจะให้น้องเขาแต่งมาแล้วก็โชว์ให้มันสวยๆนะครับ อ่ะ before after กันสักนิดหนึ่งก่อนจบ ยังไงขอบคุณน้องเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวมารับรถแล้วก็จะอธิบายการรับประกันแล้วก็การดูแลต่อไปให้กับน้องเศษอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ